อยากจะให้แบบว่าอ่ามีพื้นที่สำหรับอ่าทั้งผู้ปกครองทั้งคนดูแลแล้วก็ทั้งเด็กอะไรเงี้ยครับให้มาปรึกษาพูดคุยกันเราจะช่วยกันยังไงได้บ้างในการที่จะทำให้เออลูกหลานหรือว่าคนที่เราดูแลอยู่อาจจะจะไปได้ทางไหนแล้วก็จะได้แบบว่าเจอคนที่เป็นโรคเดียวกันอย่างเงี้ยบ่อยๆมาเรียนรู้ร่วมกันมาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อปุ้ยครับอันนี้พี่ไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใจใจนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อลุกพับครับ
อ่าแล้วน้องเรียนชั้นอะไรกันบ้างอะครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่มสองค่ะ
อ่า
ผมอยู่มหนึ่งครับ
อ่าแล้วมีงานอดิเรกที่ชอบทำอะไรอย่างนี้ไหม
ก็เวลาว่างๆก็คือเล่นดนตรีค่ะ
อ่าเล่นเล่นอะไรบ้างครับ
ใช่ เล่นวิโอลาแล้วก็ไวโอลินค่ะ
คลาสสิกเหรอครับหรือว่าเป็นแบบ cover เพลงป๊อปอะไรอย่างงี้
อืม ยังยังไม่ได้ถึงขั้นเพลงค่ะ เป็นแบบเรียนยังเล่นแบบฝึกหัดอยู่
อ๋อ อ๋อเรียนอยู่เนาะโอเคก็แบบเรียนพวกโน้ตอะไรนี้แล้วก็โอเคครับอ่าแล้วรูปผับอะ
ใช่ ใช่ใช่
ผมเล่นเบสครับ
อ่าเล่นเป็นวงงี้ไหมเป็นวงกับเพื่อนหรือว่าตอนนี้ฝึกอยู่เหมือนกัน
อืมผม คือผมมีวงแล้วแต่ว่าผมย้ายโรงเรียนก็เลย
ก็เลยห่างๆกันเนาะ
ครับ
คือตอนที่ยังอยู่กับย่าเนาะตอนเด็กๆอ่ะคือเขาไม่พูดเลยจนประมาณแบบว่าสามสี่ขวบอะไรเงี้ยมันยังไม่มีพัฒนาการย่าก็เลยไปไปหาหมออ่าตอนนั้นก็เลยรู้ว่าแบบหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกอะไรอย่างงี้จนสิบขวบน้องก็ยังเพิ่งแบบว่าอายุสมองอยู่ประมาณสามสี่ขวบอะไรประมาณนี้ก็คือจะพัฒนาช้ากว่าเด็กทั่วไปอย่างเช่นทางด้านภาษาการขยับลิ้นอะไรหรือว่าการเรียนรู้
ที่เรียนรวมกับเด็กปกติไหมครับ
พี่ไปไม่ได้เรียนครับพี่ไปไม่ได้เรียนแต่พี่เรียนปกตินะพี่ไปไม่ก็คือย่าตอนเด็กๆก็คือย่าค่อนข้างจะหวงกลัวแบบโดนรังแกอะไรอย่างเงี้ยย่าก็เลยไม่ได้ส่งเรียนเลยแล้วพี่ก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นพี่ก็พี่ก็อายุห่างแบบพี่ไปแค่สี่ปีอะไรอย่างงี้
อ๋อครับ
แล้วตอนนี้พี่ไปอายุเท่าไหร่คะ
พี่ไปยี่สิบหกครับผมพี่สามสิบ
ตอนนี้อาการของพี่ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เขาพูดไม่ได้อ่าก็เลยเข้าสังคมไม่ได้เนาะแล้วก็อ่านเขียนไม่ได้อะไรแต่ก็คือเขาสามารถฟังพี่รู้เรื่องในบางคำที่สอนไปเป็นคนความจำแม่นมากแต่ปัญหาอย่างอื่นนอกจากการพูดพี่ก็ยังไม่เจอนะ
ถ้าเป็นโรคอย่างนี้ต้องกินยาอะไรไหมครับ
ของพี่ไปไม่ได้มีอาการที่แบบว่าที่ต้องกินยาอย่างเช่นแบบว่าไม่ได้มีอาการกรี๊ดหรือว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เวลาเราแบบบอกอะไรเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องฝึกก่อนไหมคะ หรือว่าคือบอกแล้วก็รู้เลย
อ่าอะไรที่ไม่เคยรู้ก็สามารถอธิบายให้เขารู้ก่อนได้ แล้วอธิบายแค่บางทีก็ทีเดียวเขาก็สามารถจำจำได้แม่นเลย
ตอนนี้พี่อยู่กับใครบ้างครับ
ตอนนี้อยู่กันสองคนครับผม ตอนแรกก็อยู่กับย่ากันมาโตกันมากับย่าสามคนอะไรเงี้ย
และตอนนี้พี่ทำงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้พี่ทำหลายอย่างเลยครับ พอดีพี่เรียนรามแล้วก็จบเอกภาษาญี่ปุ่นมา ก็เลยจะมีแปลหนังสือด้วย แล้วก็ไปเป็นล่ามตามงานอีเวนต์เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็มีเล่นดนตรีเปิดหมวกด้วย
พี่บริหารเวลายังไงคะในการทำงานแล้วก็ดูแลพี่ไปด้วย
ก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะช่วงที่เขายังดูแลตัวเองไม่ได้ หลังจากเรียนเสร็จก็ไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวเล่นที่ไหนมาก ก็คือแบบเสร็จแล้วก็กลับบ้านอ่าแต่ตอนนี้ก็คือแบบว่า พอน้องเขารู้เรื่องทุกอย่างก็จะช่วยแบ่งเบาได้ อย่างเช่นแบบช่วยพี่ทำงานบ้านได้อะไรแบบเนี้ยพี่ก็สามารถเอาเวลาไปทำงานอดิเรกได้ อย่างเช่นซ้อมดนตรีแต่งเพลงทำเพลงอะไรแบบนี้ที่พี่ชอบ
และตอนนี้พี่เล่นดนตรีอะไรอยู่คะ
พี่หลักๆก็คือร้องเพลงเนาะแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วย
อืมแล้วอะไรบ้างคะที่พี่ไปทำไม่ได้
ถ้าหลักๆในการใช้ชีวิตประจำวันที่สำคัญก็คือแปรงฟันเนาะจริงๆพี่ไปแปรงได้แต่แปรงไม่สะอาดเนาะพี่เลยจะเป็นคนแปรงฟันให้แต่ในการอาบน้ำเข้าห้องน้ำในการใช้ชีวิตทั่วไปทานข้าวอะไรเงี้ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้หมดเลย
เวลาพี่ไม่ได้อยู่กับพี่ไปพี่เป็นห่วงไหมครับ
อ่าเป็นห่วงเป็นห่วงแบบว่าเอ้ยตอนนี้จะทำอะไรอยู่จะเป็นไงบ้างอยู่ได้เปล่าเพราะว่าบางมันจะมีบางวันที่พี่ก็ต้องแบบว่าเออบางสถานที่ที่พี่ไม่สามารถเอาไปไปด้วยได้เงี้ยพี่ก็ไปคนเดียวก็เป็นห่วงครับ พอแบบว่าเคยเคยไปแล้วผ่านมาแล้วก็วางใจได้ระดับหนึ่งแบบว่าก็ห่วงอยู่ในใจแต่ว่าไม่ได้กระวนกระวายในการแบบว่าอ่าน้องจะใช้ชีวิตไม่ได้ขนาดนั้นอ่าแล้วน้องๆนี่แบบว่ามีเพื่อนหรือญาติๆที่เป็นเด็กออทิสติกกันแบบพี่บ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อ่า
มีรุ่นพี่ที่โรงเรียนครับ
แล้วอย่างเงี้ยแบบถ้าเจออย่างเคสพี่ปายนี่จะชวนคุยยังไงดีไหนลองลองชวนพี่ปายคุยไหมไปมองหน้าน้อง
พี่ไปชอบกินอะไรครับ
ไปชอบกินอะไรเอ้ยถ้าถามของกินซีละชอบกิน <laughs> แต่เขาบอกไม่ได้นะว่าชอบกินอะไรอ่าแต่พี่ไปจะชอบกินพวกพวกเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวพี่ไปกินง่ายกินทั่วไปเลยอ่า
แล้ว
<laughs> อันนี้แบบเป็นการแสดงความรักเนาะ
อ๋อ อยู่อยู่ๆเขาก็จะแบบจับหัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับตอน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 อยู่กับย่าก็ก็ชอบมาลูบจมูกลูบลูบหน้าผากย่าใช่
แล้ว
เป็นแบบปกติอะอันนี้ มีเพลงที่ถนัดไหมร้องเพลงอะไรกันได้บ้าง
ชอบฟังเพลงของอิสลิดค่ะ
มิวสิกอุ้ยพี่ไม่ได้ฟังเลยเอาแต่ตอนร้องเอาเพลงอื่นอ่ะเราลูกพับอ่ะ
ผมก็เล่นผมก็เล่นเพลงเรื่อยๆครับ
เล่นไปเรื่อยเป็นชาวร็อกไหม
ไม่ครับ
อ่ะเราเรามีเพลงที่ชอบไหมตอนนี้ตอนนี้อยากร้องเพลงอะไรแบบอยากร้องตอนนี้เลยนึกถึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาให้
โอเค
<laughs>
เสียงดังทุกคน
อ่ะทุกคนพร้อมนะ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย
อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจูบที่เธอสักล้านครั้ง
อยู่กับฉันไปนานๆ
นะเธอ
เสียงดังเสียงดัง
ไปพร้อมกันดังๆขออยู่ในชีวิต
ที่เหลือของเธอได้ไหม
อยากลืมตาแล้ว
ได้พบเธอจนวันสุดท้าย
อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจูบที่เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ เก่งมากเก่งมาก
ตบมือให้ตัวเอง เอาสั้นๆเอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวออนเดี๋ยวออนสั้นๆสั้น
อ๋อพี่พี่ยืมโทรศัพท์เปิดขอบนี้ได้ไหมพี่ไม่เคยเล่น เพลงน่ารักไหมไม่รู้ครับสองคนนี้ดังเลยนะหมีเนยนะ
ๆไม่ต้องไม่ต้องปล่อยไหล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 
เอาคีอีเกลจะ วันจุดน่ารักไม่
ไม่รู้ได้ไหมรักดูแลรู้ไหม
ดูแลแบบ
ไม่พักเพราะว่าไม่รักไม่ใช่ผักใส
ได้ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan
ยิงไว้ร้องไม่ได้ยิงไว้
เวลาจะเหงาก็โอเค
ก็
ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
โอเคเก่งมากครับน่ารักมาก
โอเค เอาเคลียร์ที่เคลียร์ที่กลับเหมือนเดิมเคลียร์ที่กลับเหมือนเดิม
พี่คะบ้านพี่อยู่ไหนเหรอคะ
อ่าบ้านพี่อยู่แถวบางหว่าครับผม
พอมีพี่ไปแล้วเนี่ยเราต้องจัดของยังไงคะจัดเหมือนปกติเลยไหมหรือว่าต้องจัดอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อหมายถึงเพราะว่าพวกอ่าข้าวของของใช้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ปกติเลยครับไม่ไม่มีอะไรต้องระวังเนาะอ่าในการสอนแบบว่าจริงๆไม่ต้องสอนเยอะเนาะเขาก็จะดูแล้วก็จะจำตามว่าแบบว่าเออจะต้องเสียบไฟตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็จะรู้หมดเลยเนาะก็แบบว่าเรื่องพวกนั้นก็ไม่ต้องระวังมาก
ของ
มีมีอะไรที่แบบว่าเราต้องระวังกลัวเขาเป็นอันตรายอะไรอย่างนี้มีไหมครับในบ้าน
ถ้าเป็นตอนที่อยู่บ้านอาจจะมีพวกเตาแก๊สแต่ไฟก็ไม่ใช้อยู่แล้วเพราะงั้นตอนนี้ก็ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่ามีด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 กรรไกรอะไรพวกนี้ไปไปก็ไม่ใช้อะไรเงี้ยครับเขาจะใช้แต่สิ่งที่เขาใจใช้ได้อาจจะมีเอากรรไกรมาตัดนู่นนี่นั่นบ้างครับแต่เขาก็ทำของเขาเป็นเพราะว่าผมผมก็คอยอยู่คอยดูตลอดตอนที่เขาใช้
แล้วอยากรู้ค่ะว่า พี่ไปต้องมีอุปกรณ์อะไรติดตัวไหมคะหรือว่าแบบมีอะไรติดไว้เป็นพิเศษไหมคะ
อ่ะเป็นพิเศษหมายถึงที่จำเป็น
ใช่ที่จำเป็นต้องใช้ตลอดต้องพกไปอะไร
ต่อเขา อ่าอ๋อแต่ที่จำเป็นที่สุดก็จะน่าจะเป็นมือถือที่ไปสามารถใช้เป็นเพราะบางทีแบบว่าเป็นห่วงพี่อาจจะเออฝากไปไว้ตรงนี้ให้ไปนั่งกินข้าวเราพี่ไปทำธุระอย่างเงี้ยพี่ก็สามารถโทรหาไปไว้ได้อ่าแล้วอย่างก็คือไปชอบฟังเพลงเนาะเขาจะมีหูฟังติดตัวอะไรอย่างเงี้ยตลอดอ่ามันจะมีเคสหนึ่งที่ตอนตอนที่พี่ไปเรียนเนาะก็เคยไปสอบอ่าอันนั้นที่ที่เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเกือบพลัดหลงมากที่สุดละตอนนั้นอ่ะพี่ให้ไปรอหน้าห้องเนาะพี่ไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะ รปภเขาไม่ให้คนเนี่ยอยู่หน้าห้องสอบไปก็โดนรปภมามาคุยด้วยแล้วก็ไปก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ใช่ใช่มันจะมีเคสนั้นดีนะว่าตอนนั้นนะพี่ลืมดินสอ พี่เลยต้องออกมาไม่งั้นไปโดนจับไปไหนไม่รู้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเคสที่ตอนนั้นยังโชคดีเนาะแต่ถ้าแบบว่าเคยหลงกันตอนไปอย่างเช่นไปเที่ยวห้างงานวัดอะไรเงี้ยไม่เคยเพราะว่าไปจะเดินตัวติดตลอดเลยแล้วก็ตาตาดีเนาะจะแบบเดินตามตลอด
เอออยากรู้ค่ะว่าพี่ไปเนี่ยมีสถานที่ที่ไม่ชอบหรือว่าไม่ชอบทำอะไรไหมคะที่แบบกลัวหรือว่าแบบไม่ชอบไม่ไม่กล้าไปเลย
ถ้าสถานที่ที่กลัวเนาะตอนเด็กๆก็อาจจะแบบว่ากลัวที่มืดๆอะไรเงี้ยแต่พอแต่พอโตมาอยู่กับพี่มาก็อาจจะใช้ชีวิตกันลุยๆหน่อยนะก็พาไปได้ทุกที่ก็ทำให้สไปซ์เขาแบบว่า จะชินอะไรเงี้ยแบบว่าไปคอนเสิร์ตที่เสียงดังอะไรเงี้ยก็ไม่กลัวหรือว่าไปที่ที่แสงมันสว่างมากๆอะไรเงี้ยก็ก็ไม่มีปัญหาเนาะแต่ที่เขากลัวก็อาจจะเป็นแบบว่า บางทีเขาไม่เจอพี่อย่างเงี้ยไปนานๆเขาก็จะเริ่มมองหาอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาก็จะโทรโทรตามอะไรอย่างงี้ก็มีเขาน่าจะกลัวการที่ไม่ได้ไม่ได้มีคนแบบว่าที่เขารู้จักอยู่ใกล้เขามากกว่าอ่าถ้าเป็นเรื่องที่เขากลัวนะเพราะว่าอาจจะกลัวหลงหรือว่าเออแบบว่ามันก็น่าจะกังวลเนาะบางทีถ้าพี่ไม่อยู่เพราะว่ามันก็อยู่กันสองคนมาตลอด
พี่ค่ะเวลาที่พี่ไบร์ทเขาไม่สบายใจ พี่ไบร์ทเขาจะเป็นยังไงเหรอคะ
ก็จะแสดงอารมณ์ออกมาคล้ายๆคนทั่วไปเลยอ่าอย่างตอนเด็กๆที่สมัยอยู่กับย่าเนาะก็ก็เคยมีชกต่อยกันด้วยนะ
เนาะ
<laughs> ใช่
หมายถึงต่อยกันเลย
ใช่ใช่สู้กันเลยตอนเด็กๆ <laughs> แต่พอโตมาผมก็เป็นผู้ปกครองก็ไม่มีปัญหาแบบนั้นเลยแต่ตอนเด็กๆก็คือแสดงอารมณ์แบบคนทั่วไปเลยอ่าแล้วก็มีเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่ย่าพี่เสียเนาะแล้วอ่าคืนที่แบบว่าไปงานศพย่าอะไรเงี้ยก็ไปเผาย่าอ่าทีแรกพี่ก็คิดอยู่ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าความตายมันคืออะไรเขาจะเสียใจหรือเปล่าจะรู้หรือเปล่าอ่าแต่พอคืนนั้นอ่ะ พี่เห็นทั่วไปอ่ะนอนร้องไห้อยู่ในผ้าห่มอ่าพี่ก็น่าจะรู้ว่าเออเขาก็แสดงอารมณ์ออกมาเหมือนคนทั่วไปเนี่ยแหละ
อยากรู้ค่ะว่าเวลาพี่ไปอ่ะไม่สบายเนี่ยเขาจะแสดงอาการยังไงคะ
ส่วนใหญ่จะใช้ภาษามือคุยกันง่ายๆอย่างนี้มากกว่าเนาะปวดฟันเขาก็จะชี้ฟันอะไรปวดท้องก็จะจับ
เวลาที่พี่ไปไม่สบายใจหรือว่า อารมณ์ไม่ดีพี่มีวิธีการทำให้เขารู้สึกดีไหมครับ
พี่ก็จะค่อยๆคุยกับเขาเนาะว่าเออเป็นอะไร ใจเย็นๆเพราะบางทีพี่ไปก็แบบว่าก็บางทีก็แบบ บางทีก็แบบไปอารมณ์ไม่ดีมาแบบว่าไม่ได้ดั่งใจพี่ไม่ยอมซื้อจะต่อให้ก็ต้องค่อยๆคุยด้วยเหตุผลเนาะอ่าแล้วก็แบบว่าเออ ค่อยๆคุยกันแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าว่ามีโอกาสก็พาไปไปกินของอร่อยพาไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เขาเขามีเขามีสัญลักษณ์อะไรเป็นพิเศษไหมครับในในแต่ละสิ่งที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยที่มีเป็นประจำอะลองลองเล่าให้ฟังได้ไหมอย่างเช่นสมมติว่าถ้าปวดท้องเป็นอย่างนี้ถ้า
ไป
หิวจะแบบ อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าไปกินข้าวไหมกินข้าวไหม ไปไหมกินข้าวไหม หิวข้าวไหมชี้ปากเร็ว เออถ้าถ้าหิวข้าวส่วนใหญ่ก็จะทำจะทำแบบนี้ครับไหนห้องน้ำไหมเข้าห้องน้ำห้องน้ำทำไง ห้องน้ำอยู่นู่นส่วนใหญ่เขาจะชี้แบบนี้ครับเข้าห้องน้ำอ่าเอาตัวต่อไหมตัวต่อ <laughs> ถ้าตัวต่อก็จะจับแบบนี้มันจะเป็นตัวต่อ เอ บี ซี ที่เป็นตัวต่อโฟมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะชี้ที่มันเป็นแบบว่าตัวต่อเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเออเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
ตัวหนังสือที่เสื้ออะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่มันจะเป็นตัวต่อ เอ บี ซี ที่มันเป็นตัวหนังสือเขาก็จะชี้เขาก็จะชี้เออเดี๋ยวค่อยซื้อให้
พี่ไปเนี่ยมีสถานที่ที่ชอบไหมคะแล้วเวลาที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะทำท่าทางยังไง
พี่ไปชอบชอบไปว่ายน้ำเป็นสระหรือเป็นทะเลก็ได้จะเห็นเขาตอนดีใจมากๆเลยจะกระโดดกระโดดแต่เขาว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่จะชอบไปเล่นอะไรที่เกี่ยวกับน้ำอย่างวันสงกรานต์เงี้ยชอบไปให้คนฉีดถ้าถ้าเห็นก็จะแบบทำท่าทางดีใจแบบว่า ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ครับการสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรมีความสำคัญมากนะดังที่ผมได้ พูดคุยไปแล้วว่าการดูแลเด็กเราต้องอาศัยยึดหลักห้าอเห็นไหมในห้าอนี่มันจะมีอยู่แล้วการสร้างความเป็นมิตรอบอุ่นอ่อนโยนให้อภัยเนี่ยเด็กเขาก็จะเป็นมิตรความพิการของประเทศเราเนี่ยเราแบ่งความพิการเป็นเจ็ดประเภทนะถ้าเชิงประจักษ์ดูด้วยตาปั๊บก็กายตาหูเห็นชัดเจนนะครับที่ไม่ประจักษ์เนี่ยก็จะมีออทิสติกสติปัญญา แอล ดี และจิตสำคัญที่สุดก็คือสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรเด็กออทิสติกบางคนเนี่ยระบบประสาทเนี่ยจะไวในบางเรื่องผมเป็นครูเนี่ยผมเคยสอนเด็กนะปรากฏว่าเด็กออทิสติกให้มานั่งด้านหน้าเขาจะจุกจิกซนตลอดเวลาเราก็พยายามปรับสภาพแวดล้อมใช้หลักห้าอแล้วนะแต่เด็กก็ยังจุกจิกจุกจิกอีกในสุดก็สอบถามคุณหมอนะครับจนค้นพบว่าเด็กเนี่ยปรากฏว่าประสาทหูเขาดีขณะที่ครูสอนเนี่ยเขารำคาญ เขารำคาญอะไรรู้ไหมครับเขารำคาญหลอดฟลูออเรสเซนต์ เสียงมันดังเขาได้ยินเราไม่ได้ยินนะแต่เขาได้ยินเสียงหลอดไฟดังก็เลยจัดสภาพแวดล้อมใหม่ให้เขาไปนั่งไกลนิดนึงแล้วนั่งกับเพื่อนที่เป็นมิตรเป็น best buddy เพื่อนที่มีอารมณ์ดีนะคอยดูแลเขาเนี่ยเขาก็เริ่มเรียนและมีความสุขขึ้นอย่างที่ผมบอก ครูหมอพ่อแม่สำคัญที่สุดต้องร่วมมือกันสภาพในบ้านต้องปลอดภัยนะครับเด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะซนจุกจิกจุกจิกตลอดเวลาซนตลอดเวลาเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นปลั๊กฟงปลั๊กไฟบางทีเราต้องมีปลั๊ก ปิดเอาไว้ไม่งั้นเด็กก็จะไปแหย่เล่นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ มันหมายถึงสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นเลยตอนนี้เราเรียกสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับว่าอารยสถาปัตย์นะครับอารยสถาปัตย์เนี่ยก็เหมือนกันก็คือสิ่งที่ทำให้เป็นมิตรกับเรานะครับกับเด็กพิการนะครับและไออารยสถาปัตย์เนี่ยก็จะช่วยเสริมในเรื่องของผู้สูงวัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอารยสถาปัตย์นี่ช่วยได้ทุกทุกระดับแม้กระทั่งคนปกติคนพิการและผู้สูงวัยเพราะฉะนั้นถ้าสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรสวยงามดูดีปลอดภัยเนี่ยก็จะส่งเสริมให้พัฒนาการเขาทั้งห้าด้านที่ผมพูดมาถึงเนี่ยพัฒนาได้ดีขึ้นเร็วขึ้นแล้วเขาก็จะเป็นคนปกติ
อ่าพี่ปุ้ยครับเอ่อถ้าเป็นไปได้เนาะเราอยากจัดบ้านหรืออยากให้บ้านมีอะไรเพิ่มเติมที่แบบ ให้เขาแบบว่า happy ขึ้นหรือเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นอะไรเงี้ยมีไหมครับพี่
ถ้าเป็นไปได้ครับก็มีสระว่ายน้ำให้เขาเลยครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปจริงๆก็แบบว่าในการใช้ชีวิตอาจจะไม่จำเป็นแบบว่า ต้องเพิ่มอะไรเกี่ยวกับบ้านมากกว่าอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอออยากทำให้เขาใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปได้มากกว่าในในการในการเกี่ยวกับบ้านตอนนี้คิดว่าเขาใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะครับผม
ที่ที่บอกว่าใช้ชีวิตกับคนทั่วไปหมายถึงว่าอยากอยากให้เขาเข้าหาคนอื่นได้ดีกว่านี้อะไรอย่างนี้เหรอครับหรือว่าไง
ใช่ครับจริงๆอยากให้สื่อสารได้อยากอยากฝึกให้พูดได้มากกว่าแต่ว่าที่ผ่านมามันก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วส่วนตัวเราเองเรามีเรามีการฝึกอะไรเขาที่พอทำได้อะไรอย่างนี้มีไหมครับ
ถ้าสอนเรื่องต่างๆที่ไม่เข้าใจให้เข้าใจอ่ะอันอันเนี้ยสามารถพูดแล้วเขาก็เข้าใจได้ครับแล้วก็ เพราะว่าเขาที่สอนไปเขาก็ฟังบ้างแต่บางทีก็อาจจะมีดื้อบ้างแต่จริงๆถ้าเป็นไปได้เลยก็อยากให้เขาพูดได้ อยากให้เขาแบบพูดไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องทั้งหมดก็ได้แต่อยากให้เขาสื่อสารความในใจของเขาออกมาได้มากกว่านี้ตอนนี้ผมถ้าเผื่อในกรณีที่ผมไม่อยู่ก็ อยากจะให้แบบว่าอ่ามีพื้นที่ สำหรับอ่าทั้งผู้ปกครองทั้งคนดูแลแล้วก็ทั้งเด็กอะไรเงี้ยครับให้มา ปรึกษาพูดคุยกันเราจะช่วยกันยังไงได้บ้างในการที่จะทำให้เออลูกหลานหรือว่าคนที่เราดูแลอยู่อาจจะจะไปได้ทางไหนแล้วก็จะได้ แบบว่าเจอคนที่เป็นโรคเดียวกันอย่างเงี้ยบ่อยๆมาเรียนรู้ร่วมกันมาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับผมเพราะจริงๆพี่เหลือกันแค่สองคนเนาะพี่ไปเขาก็แบบว่า ไว้ใจพี่มากที่สุดเมื่อก่อนอาจจะเป็นย่าเนาะเพราะย่าก็แบบตามใจตอนมาอยู่กับพี่ใหม่ๆก็อาจจะลำบากหน่อยพี่ไปก็ไม่ชินเนาะเพราะพี่พี่ก็ไม่ได้ตามใจเหมือนย่าพี่ก็ต้องทำงานแล้วก็อ่าแต่ค่อนข้างสอนเยอะจู้จี้กว่าย่าแต่พอพี่ไปอยู่ไปมันก็เหมือนกับเป็นความเคยชินเป็นความผูกพันเนาะเห็นพี่ไปเขาก็มาลูบหน้าผากลูบจมูกซึ่งเมื่อก่อนเขาก็ไม่ทำเนาะจะทำเฉพาะกับย่าพี่ก็จะแบบไม่ค่อยมาทำนะตอนเด็กๆไม่ถูกกันแต่พอย่าเสียแล้วแล้วทีนี้มันก็ไม่เหลือย่าคนอื่นมันก็เหลือกันสองคนก็กลายเป็นแบบว่าอยู่กันมาเป็นสิบปีสองคนแค่เนี้ยมันก็ผูกพันเนาะพี่ไปเขาก็เลยน่าจะเห็นพี่เป็นที่ปลอดภัยแล้วพี่ก็ดูแล take care เขาทุกอย่างเนาะเรื่องอาหารก็ไม่เคยปล่อยให้อดเลยเนาะแบบว่าพี่จะไปทำงานอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องมีข้าวมาให้ไปตลอด
รู้สึกว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ยากมากๆเลยค่ะกับการที่มีพี่ไปที่เอ่อเป็นออทิสติกด้วยเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาทำงานอะไรอย่างนี้แล้วก็คอยพะวงตลอดว่าเขาจะอยู่ได้ไหมเขาทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
เท่าที่สังเกตเราเห็นว่าเขาสื่อสารกับพี่เขายังไงครับ
ใช้เป็นภาษามือค่ะว่าหิวข้าวแบบไปกินข้าวไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ชอบชอบอะไรเขาเป็นพิเศษไหม
อืมชอบที่เขาเอ่อเวลาเหมือนกับว่าเวลาที่ไปทะเลค่ะเหมือนที่พี่ปุ๋ยบอกค่ะว่าเหมือนพอไปเจอน้ำเจอทะเลอะไรแบบนี้เขาก็ยิ้มแบบนี้ค่ะก็เหมือนกับเป็นรอยยิ้มที่ดี
เพื่อจะให้คนที่เป็นออทิสติกรู้สึกปลอดภัยผมคิดว่าต้องอยู่กับคนที่เขาคุ้นชินครับ
เป็นหลักเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเรื่องสถานที่ล่ะ
ผมว่าก็ควรอยู่กับสถานที่ที่เขาชอบครับ
สมมุติตัวเราเลยนะถ้า ตัวเราอ่ะถ้าอยู่ในที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยต้องเป็นแบบไหนที่ลูกพลับรู้สึกปลอดภัย
ที่ผมรู้สึกปลอดภัยก็คือบ้านครับ
นอกจากบ้านนะครับต้องต้องยังไง
อืม
สมมติจะออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ได้เลยเหรอ
โรงแรมครับ ได้ครับ
จะต้องยังไงครับ
จะต้องไป
ต้องมีใครไปด้วย
ผู้ปกครองครับ
แค่นั้น
ครับ
เซฟเลยจบ